ชาวราศีกันทุกท่านวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุย ถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีกันภายในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันได้ เปิดโอกาสรับรู้เข้ามาฟังในคลิปของเราในวันนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะสบายอกสบายใจได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าดินได้เปิดดวงชะตาให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นมีความสำเร็จต่างๆนานาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะประกอบกิจการ ต่างๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการ ทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะไปติดต่ออะไร ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในเรื่องการงานท่านจะมีความสำเร็จท่านจะไปพูดจาอะไรก็จะมีคนเชื่อฟังท่านจะไปติดต่ออะไรก็จะได้ในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้แต่หากว่าท่านไปทำสัญญาหรือว่าเงินกู้หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดซื้อจัดขาย ในช่วงนี้หากว่าเป็นเรื่องเอกสารหรือเป็นเรื่องทำสัญญาอะไรท่านก็จะทำได้เพราะว่าท่านมีความรอบรู้และมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วท่านเป็นคนที่เรียกว่ารอบคอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นท่านเคยผ่านท่านเคยมีประสบการณ์อยู่แล้วในเรื่องของเอกสารต่างๆท่านจะทำได้อย่างดีและจะมีความเฉลียวฉลาดแคล่วคล่อง ว่องไวเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะทำนั้นก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือว่าจะเป็นเงินเกี่ยวกับซื้อหรือว่าจะเป็นการขายของในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมีผลดีเขาอาจจะเชิญตัวและเรียกตัวไปทำงาน ก็เป็นไปได้งานที่ท่านไปสมัครทำนั้นก็เป็นงานที่ดีท่านทำแล้วก็จะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากงานที่ท่านไปสมัครนั้นบางทีก็เป็นผลดีกับตัวของท่านอย่างมากมายท่านอาจจะมีรายได้กอบโกยเข้ามาหาตัวของท่านและครอบครัวให้มีความสุขขึ้นไปอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะมีประสบการณ์ที่ดี บางท่านที่ยังไม่มีงานในช่วงนี้ก็จะได้งานอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเพื่อนฝูงหรือจะมีญาติพี่น้องนำพาให้ท่านไปได้งานที่ดีๆบางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดก็มีหรือบางคนบางท่านนั้น อาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศก็มีในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีเกียรติและมีคนนับหน้าถือตาในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านไม่มีปัญหาเรียกว่าท่านเป็นคนที่อยู่ในจุดยืนที่ดีของโชคลาภในเรื่องของการงานงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นโดยที่ท่านมีความเชี่ยวชาญมีความเฉลียวฉลาดอยู่แล้วบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นผู้นำชุมชนหรืออาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีจุดยืนที่ดีมีคนนับหน้าถือตา ในช่วงนี้ท่านเปรียบเสมือนมีเสน่ห์อีกแต่หากท่านจะพูดอะไรจะทำอะไรก็มีคนสนใจมีคนนับหน้าถือตาและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอในเรื่องการเงินการทองนั้นจะมาจากงานงานก็ดีจึงมีเงินตามมาในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนถึงท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าการเงินการงานอยู่ในจุดยืนที่ดี ชาวราศีกันในช่วงนี้ท่านจะมีความ สบายอกสบายใจเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความราบรื่นอยู่เสมอท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยที่เรียกว่ารื่นเริงชอบเข้าสังคมท่านเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากท่านเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีเหมาะที่จะเป็นผู้นำชุมชนอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีกันนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งไม่ว่าจะทำงานส่วนตัวหรือจะทำงานส่วนรวมนั้นท่านก็สละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมท่านไม่เคยรังเกียจหรือว่าไม่เคยเอารัดเอาเปรียบกับใครทั้งนั้นท่านทำอะไรท่านทำด้วยใจของท่านจริงอยู่เสมอเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน จึงอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้จะมีคนรักใคร่ท่านอีกมากมาย บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีเพื่อนฝูงคอยสนับสนุนและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจท่านอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการงานจึงมีผลดีกับตัวของท่านท่านเหมาะเหลือเกินกับในการลงทุนในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ก็จะเป็นผลดีมีกำไรเกิดขึ้นในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นมีเงินมีทองถึงกับเหลือเก็บเหลือใช้ มีเงินไปต่อยอดหรือว่าไปเพิ่มร้านต่างๆนานาหรือว่าขยับขยายกิจการจากเล็กให้กลายเป็นใหญ่อีกก็ได้ ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าชาวราศีกันท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้น บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะมีเจ้านายคอยประคับประคองมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากบางทีท่านเป็นคนที่เรียกว่าไว้ใจได้เจ้านายก็ใช้ให้ท่านไปทำงานแทนก็มีในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทาง ไปต่างจังหวัดก็เพราะในเรื่องของการงานบางทีก็ไปทำแทนเจ้านายเพราะว่าเจ้านายท่านเป็นคนสั่งเพราะว่าเป็นคนไว้ใจของท่านเจ้านายท่านก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าจะเป็นงานเบา งานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่า ชอบทำงานโดยที่เรียกว่าท่านมีการรับผิดชอบงานถึงได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของการงานท่านจะมีความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดอยู่เสมอในช่วงนี้ถึงว่าในเรื่องของการงานที่ดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนชอบทำงานเกี่ยวกับในด้านของการก่อสร้างรับเหมา อันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านเป็นงานที่เรียกว่าส่วนตัวหรือเป็นงานที่เรียกว่ารับจ้าง มีส่วนต่างๆเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ในช่วงนี้จะมีให้ท่านทำอยู่ตลอดเวลารวมถึงในเรื่องของการประมูลสิ่งของต่างๆในช่วงนี้ท่านอาจจะ หรือว่าท่านโชคดีก็ว่าได้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าประมูลได้ ในสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ ในช่วงนี้ท่านจะได้โดยที่เรียกว่าท่านมีพรสวรรค์และดวงชะตาของท่านอยู่ในช่วงนี้จึงดึงดูดให้ดวงชะตาต่างๆนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีกับชาวราศีกันในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการงานในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าท่านมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีบ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากน้ำพักน้ำแรงหรืออาจจะได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษก็มีบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านไม่ต้องไปรอคอยโชคลาภก็มาหาท่านเองในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้บางคนบางท่านนั้นอาจจะร่ำรวยโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าตกทุกข์ได้ยากลำบาก จะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอการงานก็ไม่ค่อยดีในช่วงก่อนนั้นถือว่าการงานการเงินก็ถือว่าทำอะไรแล้วก็ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจบางทีเราไปช่วยเหลือใครใครเขาพอรอดพ้นไปแล้วก็ลืมบุญคุณเราเขาอาจจะมองเราไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปช่วยเหลือใครจะเป็นการดีเราไปช่วยเขาก็เหมือนกับไฟตกน้ำช่วยแล้วก็ไม่มีดีอะไรเกิดขึ้นบางทีบางครั้งนั้นเขาเจอเราเขาอาจจะไม่พูดหรือว่าอาจจะหลบเราก็ได้เพราะฉะนั้นการทำดีหรือว่าทำบุญคุณให้กับใครในช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนใครจะว่าใจดำก็ช่างเขาเถอะเพราะว่าดวงชะตาของเราช่วยเหลือใครแล้วก็จะไม่เป็นผลดีในช่วงต่อไปในช่วงของเดือนตุลาคมต่อไปนี้ดวงชะตาของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปส่วนสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาหาตัวของเราในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็จะรุ่งเรืองและจะมีความโดดเด่นใครเห็นใครก็ชอบในเรื่องผลงานของเราในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านมาแรงมาอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เจ้าราศีกันทุกท่านท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปของเราในวันนี้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี